ว่าแต่คนไทยดีพูดติแต่ฝรั่ง คือบ่พูดมุมฝรั่งแด่พะนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อเนาะมีคำพูดนะคะ มีคอมเมนต์นี้ยายจ๋าก็เลยอยากมาบอกทุกๆท่านนะคะ เราเป็นคนไทยเนาะในมุมมองของยายจ๋านะคะ หลายๆคนที่ต่อสู้ชีวิตเพื่อที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเข้มแข็งนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวพี่น้อง ของเรานะคะ นั่นคือพื้นฐานขั้นต้นที่ยายจ๋าเรียบเรียงเรื่องราวพี่น้องวิดีโอที่ต่อสู้ชีวิตในเมืองนอกนะคะ เรื่องการที่ คนดีคนชั่วเนาะไม่ว่าไทยฝรั่งก็มีเหมือนกันนะคะ ฝรั่งบางคนดีสุดใจเจอเมียที่ร้ายก็มี แต่มุมนี้ยายจ๋าก็ยังไม่อยากเอ่ยถึงนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญของชีวิตแล้วแต่บุญวาสนาเช่นกันนะคะ เขาก็อาจจะเจอสิ่งที่เขาไม่ต้องการเช่นกันนะคะ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวในชีวิตต่างแดนเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ เป็นข้อควรระวังที่ควรจะพูด เพราะยายจ๋าเอาบทเรียนของเพื่อนพี่น้องที่เขามั่นใจและเชื่อใจ ให้ยายจ๋าเอามาเอ่ยมาพูดมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งเนาะ หลายๆคนนะ เจอหลายเรื่องราวเจอคำพูดเจอปัญหา แม้กระทั่งชีวิตเรื่องลูกสะใภ้แม่ย่านะคะ เรื่องชีวิตปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยไม่เข้าใจ ทางนี้ไม่เข้าใจสามีร้ายกาจอะไรพวกนี้มันก็มีทำให้รู้สึกว่า อยากส่งต่ออยากบอกอยากพูดอยากคุยอยากให้รู้ว่าความจริงของชีวิตนะคะ เมียฝรั่งไม่มีใครโชคดีกันทุกคนเนาะ และชีวิตจริงมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดฝันนะคะ บางคนเนาะโชคดีมีน้อยมากสำหรับมุมมองของยายจ๋าที่เห็นนะคะ มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แต่เนาะมุมที่ต้องต่อสู้ชีวิต มุมที่หาความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะสร้างพลังให้กับตัวเองกับความเข้าใจของครอบครัวเนี่ยมันมีเยอะกว่านะคะ แล้วก็ปัญหาเจ็บช้ำน้ำใจที่เราช่วยเหลือได้พูดคุยกันในชีวิตต่างแดนเนี่ยมันมากมายยายจ๋าก็เลยอยากขอพูดคุยและส่งต่อในมุมนี้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะทุกๆคนนะคะว่าชีวิตเรามีค่า แม้วันนี้จะเกิดปัญหา ถ้าเราให้โอกาสตัวเอง เราก็ย่อมเจอสิ่งดีแก่เราแน่นอนนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญและเป็นการยืนยันจากเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ที่สู้ชีวิตมาจนชีวิตตัวเองได้ดีนะคะ ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็มีมากมายเป็นตัวอย่างให้กัน ได้มาพูดมาคุยนะคะ เนาะเราคนไทยเราก็ต้องเห็นใจคนไทยสิ ไม่ได้เอียงนะคะ แต่เอนเลย <laughs> ใช่ไหมอ่ะ เนาะแล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างสามีเขาดีเนาะพ่อแม่ไม่เข้าใจอยากได้มากมายเกินกว่าที่ สามีเขาให้ได้ตรงเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้อะไรที่ให้เมียฝรั่งอัดอั้นตันใจนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเราก็พูดเต็มปากเต็มคำกับสามีไม่ได้ถ้าเรามองแล้วว่าเขา ให้เราได้ในปริมาณนี้เพราะเราอยู่กับเขาเราจะรู้ว่าสิ่งที่เขารับผิดชอบมันมากมายขนาดไหนนะคะเนาะแค่เขายอมรับในส่วนที่ตกลงกันไว้ตลอดไปเนี่ยมันโชคดีมากแล้วนะคะจริงๆเนาะ แล้วอย่าลืมนะคะคนไทยเราหัวใจคนไทยเราก็คือครอบครัว วันนี้ ไม่ได้ทำงานนะก็จะมีข้อตกลงของแต่ละบ้านใช่ไหมเหมือนที่ วิดีโอที่ผ่านมาที่จะพูดไว้นะคะว่าตกลงส่งพ่อแม่ตลอดมาแต่พอมาถึงวิกฤตโควิดนี้กลับเปลี่ยนแปลงพี่เขาก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะลุกขึ้นมาสู้เข้มแข็งแต่มันก็เป็นปากเป็นเสียงเพราะอย่าลืมว่าเมียฝรั่งเนี่ยเราเนี่ยเป็นเมียที่ได้อยู่ในโอวาทของเขาและในสิ่งที่เขาจัดแจงให้มาตลอด เวลาจะลุกขึ้นมางัดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะร้างลากันก็ได้นะคะอันนี้เป็นข้อเสี่ยงเช่นกันเนาะยายจ๋าก็บอกพี่เขาว่าตั้งสตินะคะหาค่อยๆใจเย็นค่อยๆหาทางออกมันอาจจะดีก็ได้นะคะบางครั้งการทะเลาะกันหรือว่าการพูดเคลียร์กันคนอื่นอาจจะบอกว่า เราแข็งแต่ถ้าเราทะเลาะแล้วเรารู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้เราจะได้แพลนให้กับตัวเองที่จะเดินหน้าเพื่อจะสร้างหรือที่จะทำอะไรเพื่อคนที่เรารักอย่าลืมถ้าเกิดว่าเรารู้จักเก็บกำ วันละนิดนะคะแบ่งปันแล้วรู้สึกเก็บไว้อยู่ในหัวใจเรามันมีอยู่ในมือเราอย่างน้อยมันก็อุ่นใจ ให้กับตัวเรา นี่คือสิ่งที่ ยายจ๋าพูดเสมอมานะคะและสิ่งสำคัญเนาะไม่ว่าอะไรนะคะที่พูดแล้วทำให้เราลื่นหูแต่ถ้ามันอยู่กับเราตลอดไป มันก็เป็นความโชคดีของคนคนนั้นนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เนาะ วันนี้เรายังมีความสุขวันนี้เรายังได้เราต้องรู้เก็บนะคะรู้แบ่งเนาะรู้แยกไว้เพื่อวันข้างหน้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่ แย่นะคะเหมือนพี่เขาเนาะความรู้สึกที่แย่ มันไม่มีอะไรที่อยู่ในมือเลยว่างเปล่าเพราะเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในมือสามี นะคะสามีเขาก็ไม่ใช่ไม่รักนะคะแต่เพียงแค่สิ่งที่เขาเจอตอนนี้มันก็หนักแล้วมันในมุมมองของเขาก็ พอมาอยู่ พอมาเห็นในสิ่งที่เขาควรควบคุมได้ในช่วงนี้วิกฤตนี้เขาจัดแจงได้ กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาให้เมียมาตลอดมามันมากเกินไปแล้วเมียก็ไม่มีเหลือให้เก็บ แล้วความจริงที่ส่งเสริมให้แม่เขาก็ไม่ได้มาเล่าให้สามีฟัง มันก็เลยเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ข้างใน ทีนี้เราจะมาพลิกแพลงยังไง วางแผนต่อไปยังไงให้กับตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเนาะ บางครั้งฝรั่งถ้า เราพูดคุยเคลียร์เนาะ เขาไม่เข้าใจอย่างน้อยเราก็รู้ละนั่นคือเขา เราก็ต้องลุกขึ้นมา เข้มแข็งให้เขาดู อย่าลืมหนึ่งเราเป็นแม่ของลูกนะคะสองเราเป็นคนที่ดูแลในครอบครัวไม่เคยทำอะไรเสียให้เขารู้สึกแย่เลยเนาะตั้งแต่อยู่กับเขามานะคะอันนี้พูดถึงพี่เขาเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะอาจจะเป็นพลังดีแก่ตัวเรานะคะแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาดิ้นรนให้เขาเห็นว่าเราต้องการทำงานเพื่อช่วยเหลือเขา และดูแลครอบครัว ด้วยตัวเราเอง สิ่งนี้นะคะ เราจะต้องลุกขึ้นมายืนยันนะให้เขาเห็นว่าเราเอาจริง เนาะถึงแม้เขาจะขู่ เพราะมันเป็นครั้งแรกมันเป็นความรู้สึกแรกมันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาแบกภาระมานานเพราะประเพณีฝรั่งนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ยึดมั่นถือมั่นเนาะพ่อแม่ฝรั่งให้ลูกยันตายนะคะนะปู่อยู่กับยายจ๋าเนี่ยวันเกิดวันคริสต์มาสนะคะวันปีใหม่ก็ยังใส่ซองให้ลูกสะใภ้ให้ลูกหลานๆทุกๆคนอยู่เลยนะคะนี่คือกฎนี่คือประเพณีของเขาเพราะฉะนั้นประเพณีของเราในเมื่อเราเปิดใจพูดคุยมาแต่แรกแต่การเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาในสิ่งที่เขารับผิดชอบไม่ไหวเราก็ต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็งเพื่อที่จะสู้ เพื่อที่จะทำให้เขาดูว่าฉันรักทั้งเธอและรักทั้งครอบครัว ฉันทำได้ดูแลครอบครัวได้และก็ดูแลลูกดูแล บ้านได้อย่างที่เคยทำตรงนี้เท่านั้นเพียงถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยขึ้นนะคะเนาะถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยขึ้นแต่เราก็จะได้พลังแล้วถ้าเราได้เงินที่มันเป็นด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะเราจะภูมิใจที่สุด แรกๆสามีอาจจะหัวเราะ เราเหนื่อยหรือเราล้างงานบ้านเขาอาจจะมีคำพูดแต่เราต้องลุกขึ้นมาอดทนนะคะสร้างความภูมิใจให้เขาให้ได้ เหมือนเขาให้เวลาท้าพิสูจน์นะคะ หมดสิ่งดีไปวันนี้เราก็ต้องลุกขึ้นมาเอาพลังเรานะคะท้าพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าฉันทำงานได้ฉันดูแลครอบครัวได้ แล้วฉันก็ดูแลหน้าที่ แม่บ้าน ได้เหมือนเดิมโดยไม่เสียนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสู้ต่อไปเนาะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พี่เขาเนาะให้ชีวิตครอบครัวทางนี้สุขสมหวังนะคะทางเมืองไทยยายจ๋าก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะคะการส่ง300สำหรับมุมยายจ๋าไม่มากเลยเพราะยายจ๋า ทำงานเองเนาะอิสระของตัวเองนะคะยายจ๋าส่งมากกว่านั้น แล้วก็ ความรู้สึกของเราอยากให้เอง แล้วเราก็มีความสุขของเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสร้างความภูมิใจให้สามีได้เห็นนะคะว่า เราก็เป็นคนหนึ่ง ที่สู้ชีวิต เราก็เป็นคนหนึ่งไม่ได้กลัวความทุกข์ยาก เราก็เป็นคนหนึ่งที่รักสามี แล้วก็รักครอบครัว เราก็เป็นคนหนึ่งที่จะรักษา ครอบครัวทางเมืองนอกเนาะลูกสามี และครอบครัวทางเมืองไทยของเราต่อไปได้นะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ